อ่ะก่อนที่เราจะทำกิจกรรมต่างๆ เราต้องมาอะไรกันก่อน ทักทายสวัสดีกันก่อน สวัสดี สวัสดี วันนี้เธอเป็นอย่างไร สวัสดี สวัสดี ตัวฉันสบายดี เธอเป็นอย่างไร เป็นอย่างไรคะ สบายดีนะคะ ทุกคนสบายดี ทุกคนขยิบตาห้าทีหนึ่งสองสามสี่ห้าทุกคนยักไหล่ห้าทีหนึ่งสองสาม ห้าทุกคนโยกเอวห้าทีหนึ่งสองสามสี่ห้าทุกคนวิ่งออกจากที่เร็วๆไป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  มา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  ไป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  ไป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  ไปโบกมือห้าครั้ง โบกให้ดังกว่านี้ เดินหน้าห้าที แล้วค่อยกลับเข้าที่เดิม เดินไปทางซ้าย ย้ายมาด้านขวา ใส่เอวไปมาอ้าว ร้องเฮฮาฮา ร้องเฮฮาฮา ฟังเสียงสัญญาณ ไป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  มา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  สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องปริมาตรและน้ำหนัก น้ำหนัก ใครตัวอ้วนแสดงว่าหนักยังไง
หนัก
หนักมากไหมลูก
หนักมาก
หนักมาก ใครตัวผอม แสดงว่ามีน้ำหนักที่ค่อนข้างจะ น้อย เย้ very good ปรบมือให้คุณซือหน่อย อ่ะทีนี้ นอกจากอ่าน้ำหนักแล้ว ก็จะมีเรื่องปริมาตร ถ้าใครอยากให้คุณครูสอนเรื่องนี้หลับตาก่อน หลับตาทีนี้เรามาดูสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของเด็กๆสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของเด็กๆนั่นก็คือขวดอะไรลูก
ขวด
ขวดมันเหมือนกันไหม
ขวดน้ำ ไม่มันเป็นขวดแก้ว
อ่ะมันเป็นขวดแก้วเหมือนกันถูกแล้วมันเหมือนกันไหมลูก
ไม่
ไม่เหมือนเพราะ
มันมีอันนี้มีปริมาณเยอะ อันนี้ปริมาณจะน้อยลงนี้ปริมาณจะน้อยลงแล้ว
ครูครับหนู
โอ้โหปรบมือให้น้องทาม
จะ
น้องทามบอกว่า
ครูครับ คะ
อะไรลูก
ครูครับถ้าเป็นหนูหนูจะนับถึงหนึ่งไปถึงสาม
อ่าน้องทามบอกว่ามันเหมือนกันนะคุณครูขวดแก้วอ่ะแต่ น้ำอยู่ในขวดเหมือนกันไหมคะ
ไม่
ไม่เหมือนเพราะฉะนั้นแล้วคุณครูจะให้เด็กๆลองดูนะว่าขวดแก้วเหมือนกันถ้าเราใช้ ช้อน เคาะสิ มันจะเสียงเหมือนกันไหมอ่ะเดี๋ยวทุกคนหลับตา อ่ะลืมตา ดูนะทีนี้เคาะให้ฟังเมื่อกี้เหมือนกันไหม
ไม่
เหมือนไหมลูก
ไม่
ไม่เหมือนนะคุณครูบอกไม่เหมือนเอาดูฟังครูเบลจะทำให้ดูดูน้ำน้อยฟังเสียงเคาะมันจะเป็นเสียงยังไง อ่าเสียงนี้ทีนี้พอเสียงมีน้ำครึ่งขวด
ว่าไง
อ่าต่อไป น้ำเต็มขวด
เหมือนกันแล้ว
เหมือนกันไหม
เหมือน
เหมือนได้ไงอ่ะฟังใหม่ฟังใหม่ดูทีนี้เคาะสามอัน
มันไม่เหมือน ขอแตกซ้ำ
เหมือนไหม
ครูครับ
มันเหมือนกันไหม
ไม่
ไม่เหมือนเลยนะมันดัง
ไม่ครูครับ
ปิ้งปิ้งปิ้งใช่ไหมลูก
ใช่ครับ เออเอออันนี้มันเสียงเสียงก็คือกันครับแล้วน่าจะน้อยลงมัน
ครูครับ
มันเสียงเหมือนปิง
ครูครับ
อ๋อ
สัง
มีหัวคนละทาง
สังเกตดูตรงปากทามดีๆนะครับมีเหมือนจะมีอะไรแดง
อ่ะดู ดูทีนี้สองอันขวดเต็มกับขวดไม่เต็ม
คุณครูครับไม่ไม่โทษครับ
เออเอาหลับตาใหม่สิหลับตาใหม่ น้ำขวดเต็ม น้ำขวดกลาง น้ำขวดน้อย ขวดไหน
ขวดสามอันเลยสามอันสามอัน
อื ม
ขวดหมดนี่เลย
อ่าครูก็ตีขวดหมดนี่แหละลูกอ่าน้ำนะคะน้ำที่อยู่ในขวดไม่เท่ากันทำให้เกิดเสียงที่มัน
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันหรือต่างกันนั่นเองปรบมือให้ตัวเองหน่อย กิจกรรมสร้างสรรค์หน่วยปริมาตรและน้ำหนักนะคะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆระบายสีภาพอะไรลูก
ใจ
โอเคภาพตาชั่งแต่ภาพตาชั่งอันนี้มันช่างว่างเปล่าซะเหลือเกินเรานะคะอยากชั่งอะไรมีใบงานสองใบงานเราอยากชั่งอะไรให้เราระบายสีสิ่งที่ตัวเองอยากจะชั่งบางคนคุณซื้อบอกว่าคุณซื้ออยากชั่งอะไรนะลูก
ชีส
อยากอยากชั่งชีสนะคะคือก็ระบายสีระบายเสร็จคือทำอะไร
ตัด
ตัดใช้กรรไกรตัดรูปชีสออกมาตัดเสร็จเอามาแปะที่ ตาชั่งแล้วก็บอกว่าชีสเนี่ยมันหนักเท่าไหร่จะทำยังไง ชีสหนักเท่าไหร่ให้คุณซื้อขีดเลยลูกขีดเข็มนะคะเหมือนเข็มตัวเนี้ยอ่าชีสหนักเท่าไหร่ซื้อบอกว่าชีสหนักเท่าไหร่ลูก
หนูจะบอกว่าชีสหนัก หนักหกกิโล
หนักหกกิโลต้องชี้ไปที่เลข
หก
เลขหกและตรงนี้ต้องเขียนเลขอะไร โอเคเลขหกนั่นเองนะคะ สี่กระโดดตบสิบครั้งห้า หกเจ็ดแปดเก้า สิบอ่าสิบเสร็จแต่สลับ แต่สลับทำไง แต่สลับทำไงกางแขนสลับหนึ่งเออสองอ่าสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอออ่ะเอามือมาประสานกัน เกมตัวนี้ เห็นไหมคะเป็นเกมการบวกเด็กๆจะรู้ได้ไง ให้เด็กๆทำอะไร
นับ
นับอย่างตัวนี้เขาบอกว่าแปดนับดูสิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดถูกไหม
ถูก
ถูกตัวนี้ถูกต้องแต่ครูเหมียวจะให้เด็กๆแกะออกก่อน
เด็ก
ครูเหมียวจะแกะออก
แต่เอาแล้วก็ให้เด็ก
แล้วก็ให้ เด็กๆติดเกม